ลูกศิษย์ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานที่มีชื่อเสียงโด่งดังต่อมาก็มีหลายท่านเช่น หลวงพ่อพิธวัดฆะมังที่มีชื่อเสียงในด้านตะกรุดคู่ชีวิต หลวงพ่อน้อย วัดคงคาราม ผู้สร้างตะกรุดหนังปลากระเบนและตะกรุดหนังอีเก้ง ปลัดชุ่ม วัดท้ายน้ำ หลวงพ่อหอม วัดหลวง หลวงพ่อนวล วัดหาดมูลกระบือ หลวงพ่อฟุ้ง วัดปากน้ำ หลวงพ่อขำ วัดโพเตี้ย หลวงพ่อไป วัดท่าหลวงพล ผู้สร้างเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรจำลอง หลวงปู่ภู วัดท่าล่อเป็นต้น หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ท่านสามารถรู้วาระจิตผู้มาเยือน ด้วยญาณวิเศษได้อย่างมหัศจรรย์ และยังเป็นหมอเชี่ยวชาญในการรักษาโรคภัยไข้เจ็บ ให้แก่ชาวบ้านได้อย่างชะงัดอีกด้วย เคยมีผู้ไปลองดีกับท่าน ท่านก็แอนอกให้ยิง แต่กระสุนไม่ยอมออกจากลำกล้อง ความศักดิ์สิทธิ์เยี่ยงอัจฉริยะของหลวงพ่อเงินบางคลาน นับว่าร่ำลือกันไปไกลมาก จนถึงขนาดเสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ก็ยังเสด็จไปฝากตัวเป็นศิษย์ด้วย อภินิหารของหลวงพ่อเงินนั้นยังคงความเข้มขลังอยู่ ต้นโพศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อเงินได้แก่ ต้นโพที่หลวงพ่อเงินได้หักกิ่งมาปักไว้ริมน้ำหน้าพระอุโบสถวัดวังตะโก ก่อนจะนำมาปักหลวงพ่อได้อธิษฐานจิตขอเสี่ยงทายไว้ว่า หากวัดท่านจะเจริญรุ่งเรือง ก็ขอให้กิ่งโพกิ่งนี้ จงแตกกิ่งก้านกว้างใหญ่ไพ